เป็นว่า เรามาต่อกันที่ทางป้าแต๋นนะคะ ป้าแต๋นได้มีการโพสต์ลงในเฟซบุ๊กโดยใช้ชื่อเฟซบุ๊กชัยพลวิภานะคะ ได้โพสต์ข้อความโดยได้บอกว่า รู้สึกเด็ดเดี่ยว เจ้าฮู้ดีว่าค่อยดูแลเจ้าได้ ทันทีที่ป้าแต๋นได้มีการโพสต์ข้อความลงไป ชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็น จักกี้แบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจร ก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นคนแรก โดยบอกว่า เป็นกำลังใจให้ป้าครับ จะอยู่ต่อไม่กลับ เพราะวันที่ 14 ต้องมีธุระ ไม่ได้อยู่ เลยจะอยู่ต่อสักพัก โซเชียลอีกท่านหนึ่งก็แสดงความคิดเห็นว่า อดทนค่ะป้าแต๋น คนทั้งประเทศเขารู้อยู่กันว่า พวกน้องของป้าแต๋นกำลังทำอะไรอยู่ สู้ๆนะคะ ปล่อยเขาดิ้นไปเถอะค่ะ คนที่ติดตามแต่แรกๆ 90% เขาเข้าใจลุงป้าดี และไม่ให้ราคาเขาเลย แต่พี่ตามข่าวมาตั้งแต่ต้นเลยนะ น้องคนแรกที่ช่วยลุง ต่อมาหมอปลากับคุณน้ำฟ้า ทุกคนทำด้วยความรัก จริงๆ ดีใจลุงเจอแต่คนดีๆ โซเชียลอีกท่านหนึ่งก็แสดงความคิดเห็นว่า แตนเอ๋ย ตาพลเอ๋ย ทนมาได้ขนาดนี้แล้ว อย่าเสียแรงที่อดทนกับทุ่งลาเวนเดอร์ มาตั้ง 4-5 เดือน อย่ามาหมดแรงกับคำเว้า บักกระรอกน้องรักเจ้าแค่นี้ ความรักของผู้ให้กำเนิด กับเสียงเห่าของไอ้นิกยังมีค่านะ ไอ้นิกหมาที่น่ารักแสนรู้ของตาพล ได้กินดีอยู่ดี พลอยรับอานิสงส์ผลบุญของตาพล ขอให้น้องมองบักน้องรักของน้องผ่านไปโลด คำเว้าก็แค่อากาศธาตุเด้อจ้า เอื้อยแม่ฮ่องสอน ห่วงอยู่ห่างๆ โซเชียลอีกท่านหนึ่งก็แสดงความคิดเห็นว่า ลุงป้าอยู่เฉยๆดีแล้ว เขาต้องการยั่วให้เกิดการโต้ตอบทำลายชื่อเสียงทางอ้อมของเรา โต้ตอบไปดีก็ดี ไม่ดีทัวร์ก็ลงเรา เราทำงานของเราไปนะ อย่าไปสนใจเขาเลย สู้ๆ อดทนนะน้องทั้งสองคน ความดีจะชนะทุกอย่าง เป็นกำลังใจให้จ้า เห็นได้ดีแน่ ต่อมอิจฉามันก็เลยพุ่ง ฮ่าฮ่าฮ่า ตอนเขาไม่มีไม่เคยสนใจ ยามเขาพอมีแน่สิมาเรียกร้อง ลุงป้าไม่ต้องไปสนใจเลย มันแค่สงครามประสาท มันจะยั่วให้ลุงกับป้าด่ามัน เพราะไอ้นี่ดูแล้ว มันเหมือนคนโรคจิต จิตว่างไม่ได้ จอมวางแผน เกิดขึ้นในสมองเลย ถ้าจะบ้า ลุงพลป้าแต๋นสู้ๆ ค่ะ หาเงินเก็บไว้เยอะๆ ไม่ต้องสนใจพ่อแม่ ถ้าพ่อแม่ไม่เข้าใจ ก็แค่จำไว้ ว่าเรารู้ เราเข้าใจ เรารักพ่อแม่ อย่าไปใส่ใจค่ะ ป้ากับลุง พี่น้องเขารักกันจริงๆ ย่อมไม่ขายพี่น้องค่ะ อย่าไปยุ่งกันกับมันนะคะ มันอิจฉาป้าแต๋น ไอ้นะแต่ อยากให้ลุงกับป้าอยู่เฉยๆ ไม่ต้องไปสนใจ เพราะเวลานี้เขาเหมือนเด็ก เรียกร้องความสนใจ ยิ่งเราสนใจเขาก็ยิ่งดิ้น แต่ถ้าเราไม่ไปสนใจ ไม่ใส่ใจ เดี๋ยวเขาก็จะหยุดไปเอง เราไม่ต้องไปสนใจว่าเขาจะว่าอะไร ไม่ต้องไปฟัง ไม่ต้องไปโต้ตอบ ทุกอย่างก็จะดีแก่ตัวเราเองค่ะ เราต้องปล่อยวางนะคะ รู้ว่ามันทำยาก แต่ถ้าทำได้ มันจะเบาค่ะ ให้กำลังใจนะคะ สู้ๆ ค่ะ เดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้นเองค่ะ